สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันอังคาร ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน เก้า ปีขานครับท่านผู้ชม การบ้านการเมือง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มันจะเริ่มคลึกครื้น มันจะเริ่มคลึกครื้นมันจะเริ่มร้อนชาขึ้นมาทันที ใจร้อนครับพี่น้องประชาชนก็ใจร้อนว่าเฮ้ยเอาไงแน่จะอยู่จะไป หรือจะ เดินทางไปทางไหนของตู่เตาอังโล หรือจะถึงขนาดหลบหน้าหลบตาลี้ หลบลี้หนีภัยออกไปต่างประเทศ เพราะเวลานี้ถนนทุกสาย มุ่งเข้าสู่ทำเนียบ เพื่อที่จะตะโกนบอกว่าออกไปออกไปออกไปเพราะครบแปดปีแล้วยังไงล่ะครับ แต่สิ่งที่น่าสังเกตท่านผู้ชม ก็คือการประชุมรัฐสภา พิจารณากฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ่ายโมงวันนี้เป็นต้นไปครับ ที่น่าจับตาผมถึงบอกว่า ตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นเงื่อนตายเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ ประยุทธ์จะต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งที่ผมบอกสามประการก็คือหนึ่ง ลาออกไป แล้วก็หานายกคนใหม่เข้ามาบริหารประเทศ อันที่สองยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน อันที่สามเอาเตาอังโล่ใส่รถแล้วก็รมควันตายไปซะ มีสามทางเท่านั้น ตอนนี้มีสามทางมันไม่มีทางอื่นมันมืดมนไปหมด เมื่อวานใครที่ชมข่าวทะลุไมค์ จะเห็นว่ามีเสียงกระซิบ ว่าอีก็ยอมแพ้เหมือนกันอีรู้เหมือนกันว่าถนนทุกสายเนี่ย รุมมาที่อีเพราะอีอยู่แปดปีแล้ว ก็เลยมีการกระซิบกระซาบกับคนใกล้ชิด บอกว่าเอ้ยดูดูเก็บของไปก่อน เก็บของเก็บอะไรไว้ก่อน เพราะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามันอยู่นานเกินไป แล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองอะไรมากมาย จนทำให้พี่น้องทั้งหลาย ประสบความสุขความเจริญ เห็นแสงสว่างในครอบครัวแสงสว่างในอนาคตของ ของคนในบ้านของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานไม่มีงานทำ เมื่อวานนี้ร้องไห้กันระงมครับ ผมดูข่าวพนักงานหลายร้อยชีวิตเศร้า โรงงานในอมตะชลบุรีปิดกิจการฟ้าผ่า หลังจากขาดทุนยับ ไปต่อไม่ไหวผู้บริหารยืนส่งพนักงาน ทั้งน้ำตาเพราะมันปิดกิจการ เป็นข่าวที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้ เป็นข่าวที่พี่น้องทั้งหลายก็ได้ยินเป็นประจำว่าเดี๋ยวปิดที่นู่นเดี๋ยวปิดที่นี่เดี๋ยวเจ๊งที่นู่นเดี๋ยวเจ๊งที่นี่ ถ้าคุณบริหารชาติบ้านเมืองดีทำไมคุณทำให้โรงงานต้องเจ๊งล่ะครับ มันเจ๊งเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยคุณเข้าใจไหม ต่างชาติเขาไม่คบค้าสมาคม เป็นการอำลาครั้งสุดท้ายของพนักงานโรงพนักงานโรงงานที่เลิกจ้างเพราะโรงงานปิดกิจการถาวรนะครับ โรงงานแห่งนี้อยู่ในอมตะ นิคมอุตสาหกรรมอมตะชลบุรี เบื้องต้นพบว่าสาเหตุเกิดจากการขาดทุน และขาดสมดุลภายในบริษัท ทำให้ไปต่อไม่ไหวต้องปิดกิจการลงส่งผลให้พนักงานหลายร้อยชีวิตตกงานทันที นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ภาพของผู้บริหาร กำลังยืนโบกมืออำลา กับพนักงานครั้งสุดท้าย ก่อนที่บริษัทจะปิดกิจการลงเมื่อสองวันที่ผ่านมา เป็นภาพที่เศร้ามาก บางคนร้องห่มร้องไห้ สะอึกสะอื้นเพราะฉันจะเอางานที่ไหนทำฉันจะเอาเงินที่ไหนกินจะเอาเงินที่ไหนซื้อนมเลี้ยงลูก ปัญหาในครอบครัวยิ่งหนักหนาสาหัสมากขึ้น พนักงานหลายคนครับท่านผู้ชม ได้ออกมาโพสต์ข่าวเศร้าอันนี้ พร้อมก็บอกลาโรงงานอันเป็นที่รัก บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โรงงานในนิคมอมตะชลบุรีประกาศปิดกิจการขาดทุนสะสมต่อไปไม่ไหวแล้ว เป็นการปิดตำนานขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันตลอดระยะเวลาแปดปีที่เปิดโรงงานมา จะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ เวลาที่คิดถึงกันขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนโชคดี ขอบคุณมิตรภาพดีๆตลอดปีสองปีเดือนสองเดือน อยู่ด้วยกันไม่นานแต่โคตรผูกพันเลย ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตที่อื่นขอให้ทุกคนโชคดีในหน้าที่การงานใหม่ จะคิดถึงตลอดไปห้ามลืมกันนะ คือบางคนก็ไปได้งานใหม่ บางคนก็ไม่ได้งาน เพราะมันเพิ่งปิดไปได้สองวันสามวันมานี้ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีอีกหลายแห่งนี่เพียงแต่เพียงข่าวเล็กข่าวน้อยที่ผมเอามาเล่าให้ฟังว่า นี่คือเหตุผลสำคัญที่พี่น้องประชาชนเนี่ย มันไม่มีงานทำแล้ว มันอยู่ไม่ได้แล้ว ต้นสายปลายเหตุคือการยึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ดแล้วคุณก็เป็นนายกมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนครบแปดปีในวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมวันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คือวันพรุ่งนี้ เที่ยงคืน ตัดสินใจซะ วันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาจะตัดสินใจอะไรยังไง ยังไม่ทราบครับ ยังไม่ทราบ นะงบประมาณวันนี้ พระราชบัญญัติงบประมาณเป็นการประชุมร่วมระหว่างวุฒิสมาชิกและสส เขาเรียกการประชุมรัฐสภา เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นข่าวให้พวกเราได้เห็นว่า คนที่เราเลือกเข้าไปนั่งในสภา คนที่สามปอเลือกเข้าไปเป็นวุฒิสมาชิก โดดร่ม ไม่เข้าประชุมสภาล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกนี่คืออุทาหรณ์นี่คือลางบอกเหตุท่านผู้ชม ลางบอกเหตุที่มันไปไม่ไหวแล้วเขาไม่เอากับคุณแล้วยุทธ เขาไม่เอาจริงๆครับ ขนาดสสในสภาวุฒิสมาชิกอะไรสภาเขาไม่เอาคุณแล้ว มันเป็นมันเป็นลางบอกเหตุ อะไรสักอย่างหนึ่ง จนถึงขนาดคุณชลน่านศรีแก้วซึ่งเป็นประธานขออภัย เป็นหัวหน้าหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน เป็นหัวหน้าพรรค เพื่อไทย ได้ออกว่าออกมาบอกว่าเป็นห่วง ถ้ายุบสภาเกิดขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามผมตอนนี้ท่านผู้ชม ผมเนี่ยไม่ห่วงหรอกไอ้แปดปีเพราะมันมีลอดช่องอยู่ มันเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่พวกเราที่อยู่ในซีกประชาธิปไตยเนี่ยอยากให้มันไปวันนี้พรุ่งนี้ แต่ มันก็เป็นไปตาม มันเป็นตามไปไปตามไทม์ไลน์เป็นไปตามระยะเวลาของกฎหมาย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องจากประธานรัฐสภาเมื่อวานนี้ เขาก็จะมีขบวนการของเขาว่าจะรับเรื่องนี้หรือไม่ มันก็จะมีระยะเวลาอยู่ว่าจะวินิจฉัยเมื่อไหร่อะไรยังไง เรื่องตรงนั้นผมกองไว้ตรงนี้ กองไว้ตรงนี้แต่เรื่องฮอตฮอตร้อนร้อนเรื่องอย่างนั้นอาจจะลอดช่องไปได้ ลอดช่องไปได้ให้ตู่อยู่อีกสี่ปีจนถึงปีเจ็ดสิบหรืออยู่อีกสองปีอันนี้ผมไม่ทราบ แต่เรื่องที่ร้อนร้อนฮอตฮอตกันในวันนี้ ก็คือเรื่องของการประชุมรัฐสภา พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบหก ที่โดดร่มประชุมกันไม่เข้าประชุมกันองค์ประชุมไม่ครบ และ วันนี้ตั้งแต่บ่ายโมง เขาก็จะพิจารณามาตราต่อไปให้จบ เสร็จแล้วก็จะโหวตในวาระสาม ถ้าสมมุติว่าวาระสาม รัฐสภาโหวตคว่ำพรบงบประมาณฉบับนี้ นี่แหละครับ คือจุดตายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กฎหมายไม่ได้บอก แต่ในทางประเพณีนิยมเขาบอกชัดเจนว่า คุณมีทางเลือก ยุบสภาหรือว่าลาออก แต่ว่าลาออกเนี่ย ผมไม่คิดว่าประยุทธ์จะทำ เพราะว่าถ้าลาแล้วเนี่ยมันไปเลย มันไปเลย พอไปเลยประวิตรเขาก็จะขึ้นรักษาการ นายกรัฐมนตรีชั่วคราว เจ็ดวันสิบวัน แล้วแต่เพราะในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา ก็ต้องนัดประชุมเพื่อซาวเสียงหานายกอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเริ่มแรกก็ต้องเอานายก แคนดิเดตนายกตาม ที่สมัครสสกันไว้เมื่อปีหกสอง เขาเรียกว่านายกในตะกร้า นายกในตะกร้าเพื่อไทยตอนนี้เขาก็เชิด คนที่สามคือคุณชัยเกษมนิติสิริ สองคนคนหนึ่งไปเป็นผู้ว่ากทมอีกคนหนึ่งไปตั้งพรรคใหม่ เหลือคนเดียว ฝ่ายรัฐบาลเหลือสองคน คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็เคยเป็นนายกมาแล้ว เหลือคุณอนุทิน คุณอนุทินสสจะขัดข้องไหม วุฒิสมาชิกจะขัดข้องไหม ถ้าไม่ขัดข้องคุณอนุทินก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เป็นแค่ เดือนมีนาหกหกเท่านั้นเพราะมันครบวาระของสภาชุดนี้สี่ปี คุณอนุทินเขาอาจจะใจเย็นว่ารอ ประแป้งแต่งตัวทำพรรคให้แข็งแรงอะไรก่อนก็เป็นเรื่องที่เราเห็นกันอยู่ ทีนี้เมื่อมันซาวเสียงหานายกไม่ได้ ก็ต้องปิดช่องนายกในตะกร้า เอานายกคนนอก นายกคนนอก ที่นักวิเคราะห์เขาบอกกันว่าหนึ่ง มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสอง มีคุณพีรพันธ์สนเอ่อพีรพันธ์ เอ่อ เอ่อที่เป็นที่ปรึกษานายก และก็อาจจะมีคนนู้นคนนี้อะไรอีกแล้วแต่ เพราะเรื่องอย่างนี้มันยังไม่เกิด ทีนี้ถ้าเป็นนายกคนนอก ไม่ใช่เสียงกึ่งหนึ่งที่จะยกให้ ในสภาว่าจะเอาใครเป็นนายก มันต้องได้เสียงสองในสาม ของรัฐสภา ก็ประมาณห้าร้อยเสียง ต้องใช้เสียงเยอะกว่าครับ ประวิตรจะผ่านตรงนี้หรือไม่ นี่คือในกรณีที่งบประมาณไม่ผ่านแล้วประยุทธ์ลาออก แต่กรณีอย่างเนี้ย ถ้าถามนักวิเคราะห์การเมืองอย่างผมที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเมืองมานานเนี่ย ผมว่ายากที่ประยุทธ์จะตัดสินใจอย่างนั้น ยังไม่ได้เช็ดเช็ดเยี่ยวเช็ดขี้ตัวเองเลย อยู่ๆจะออกไปแล้วใครจะมาไม่รู้ตัวเองจะเดือดร้อนอะไรยังไงไม่รู้เรื่องที่ทำไว้อะไรแค่ไหนยังไงหรือไม่ได้ทำไว้อะไรแค่ไหนยังไง ฉะนั้นทางเลือกของเขาที่หลายคนกลัวก็คือยุบสภา พอยุบสภาเสร็จแล้วกฎหมายลูกสองฉบับ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ กฎหมายพรรคการเมืองจบไปแล้วแต่ยังไม่จบเพราะวุฒิสมาชิกร้องศาลรัฐธรรมนูญ นี่เป็นเกมการเมือง เอาไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ ในชวนส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ ศาลรัฐธรรมนูญต้องใช้เวลาพิจารณา หลายเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้บอกโอ้กูปวดหัวเหลือเกินเก้าคนนะ ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรแล้วผ่านวาระสามแล้วกฎหมายพรรคการเมืองมีไม่มีอะไรแล้วครับ คนก็ถามว่าร้องไปทำหอกอะไรก็ขอร้องไปแล้วอะ ตามกฎหมายนะ วุฒิสมาชิกเซ็นชื่อกันเจ็ดสิบเจ็ดคนร้องต่อนายชวนนายชวนก็ต้องส่ง ส่งรัฐศาลรัฐธรรมนูญ นั่นแหละมันคาอยู่ตรงนี้กฎหมายพรรคการเมือง ส่วนกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบทำไม่ทัน เพราะ องค์ประชุมไม่ครบอย่างที่ทราบกันอยู่ มันก็จับ มันก็จับร่าง ของครม.ขึ้นมา สูตรหารร้อยที่เขาบอก ก็ต้องเอาสูตรหารร้อยส่งกกต.ตอนนี้อยู่ที่กกต.กกต.เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเดี๋ยวเขาตอบมาเขาตอบมาอาจจะเห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นร่างของเขาที่เขาเป็นคนร่างขึ้นมาแล้วส่งให้ครม.นะพอส่งเสร็จแล้วกลับมาที่ สภาสภาก็ส่งให้นายกนายกมีเวลาห้าวัน แต่ห้าวันถ้ามีคนร้องเข้าไป ตอนนี้หมอระวีก็กำลังเตรียมร้องอยู่ ก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญอีกก็ยังไม่จบ แต่ถ้าสภาคว่ำงบประมาณ นะ สภาคว่ำงบประมาณในวันนี้หรือดึกดึกคือดึกดึกคืนนี้ แล้วประยุทธ์ก็ต้องคิดการว่าเฮ้ยกูจะยุบวันนี้ไหมกูจะยุบอะไรยังไงหรือยุบ อะไรยังไง นะก็เป็นเรื่องของเขาเป็นสิทธิของนายกยุบสภา นะ เป็นสิทธิของเขา หรือเขาจะยุบกันวันนี้ขณะที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยผมพูดแต่เช้ามืดนะ และเหตุการณ์วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมยังไม่รู้ ไม่อาจตรัสรู้ได้ ก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่ถ้ายุบสภาเปรี้ยงนึง ประยุทธ์มีโอกาสรักษาการอยู่ห้าเดือนหกเดือน หนึ่งจัดการเลือกตั้ง เสร็จแล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วกว่าจะนับคะแนนใครจะเป็นสสอะไรต้องใช้เวลา นานมีการร้องทุกข์ร้องเรียนกันไอ้หนุ่นโกงไอ้นี่โกงเสร็จแล้วจะจัดคณะรัฐมนตรีอีกก็ใช้เวลา ก็ต้องใช้เวลาดีกว่าลาออก ยุบสภาดีกว่าลาออกแต่ ฝ่ายค้านเขาก็ไม่แฮปปี้ เพราะไอ้สูตรร้อย เอาไปหารนี่ตก กฎหมายพรรคการเมืองเก่าตก ฉะนั้นการเลือกตั้งมันจะออกมายังไง การเลือกตั้ง ก็ต้องอาศัยพระราชกำหนดคือพรก โดยกกตร่างขึ้นมาให้ครม.เขาก็ทำกันเองเอาตามใจชอบ เอาตามใจชอบ เลือกตั้งยังไงบัตรสองใบแน่นอนเพราะรัฐธรรมนูญผ่านแล้ว ลงพระปรมาภิไธยแล้วครับสองใบ แต่หารร้อยหารห้าร้อยยังไม่รู้ สมมุติว่า เขาจะเอาหารห้าร้อย เพราะว่าเอาหารร้อย มันก็ผิดรัฐธรรมนูญเอาห้าร้อยก็ผิดรัฐธรรมนูญ แต่ห้าร้อยเนี่ยมันพิสดารครับ เพราะคนพวกนี้เขาชอบพิสดาร ฉะนั้นยังไม่รู้เรื่องตรงนั้นถ้าสมมุติว่าอียุบสภาจริงๆนี่ผมก็พูดให้ฟัง ฝ่ายค้านอย่างคุณชลน่านเขาบอกว่าเราก็เสียเปรียบ แทนที่จะแลนสไลด์ รัฐบาลร่างกฎระเบียบในการเลือกตั้งเองแน่นอนเขาก็ต้องอาศัยมาตราเก้าสาม เก้าสี่ เรื่องของคะแนนพึงมี ฉะนั้นพรรคที่จะไม่ได้คะแนน จากบัญชีรายชื่อ มันก็มีให้เห็นกันอยู่อย่างเช่นโอกาสยากเหมือนเก่าคือพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยสามพรรคเนี่ย ที่เขาวิเคราะห์กันจะไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์เลย เพราะได้สสเขต เยอะแล้ว เหตุการณ์อย่างนี้มันจะกลับมาอีกครับ เพื่อ ให้พรรคเล็กได้มีโอกาส เข้าไปนั่งในสภา ถ้าสมมุติว่ายุบสภาแล้วรัฐบาลมาเป็นคนทำพระราชกำหนดเอง นี่คือการเล่าให้ฟัง ฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้ ผมก็เดาไม่ออก แต่ได้ข่าวว่ามีการตัดกล้วยจากสวนเข้ามาเยอะแยะแล้วครับ ผมได้ข่าวมาอย่างนี้ พอได้ข่าวมาอย่างนี้ แน่นอนรัฐธรรมนูญมันสมประโยชน์กันทุกฝ่ายไม่ใช่ขอไปงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกหกมันสมประโยชน์กันทุกฝ่าย ฉะนั้นโอกาสผ่านเนี่ย มีมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสไม่ผ่านแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อโอกาสตรงนี้ลำไอ้ไอ้ไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญผ่าน ความหวังของ พวกเราพี่น้องประชาชนที่สายประชาธิปไตย มันก็อยู่ที่แปดปีนี่แหละ ว่าศาลจะว่าไง อยู่ที่ตรงนี้ครับ เพราะมันไม่ไหวแล้ว บริหารประเทศมาเนี่ย ในช่วงหลังเนี่ยสามปีกว่าท่านผู้ชม การบริหารงานของรัฐบาลเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่เอา เลือกตั้งหกสองเรื่อยมาหกสาม หกสี่ หกห้า รายได้สามล้านล้านหายไปจากระบบเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวเอ่ยการส่งออกเอ่ย รายได้จากการจ้างงานนี่หายไป หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน นายจ้างก็ดีอาชีพอิสระก็ดีรายได้หายไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้าน รายได้ลูกจ้างหายไป เจ็ดแสนล้าน อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวปิดที่นู่นปิดที่นี่โรงงาน โรงงานปิดที่นู่นปิดรัฐบาลควบคุมอะไรไม่ได้เลยเข้าของแพงเอาแพงเอาแพงเอาคนก็ตกงานคนก็มีเงินค้าขายเอาทุนรอนที่เก็บไว้มาค้าทุนหายกำไรหด การจ้างงานหายไป หายไปเยอะแยะมากมายครับ จนคนไม่มีงานทำเขาแจกบัตรขอทานแจกคนละครึ่งแล้วตอนนี้ นี่ปิดแจกไปแล้ว ไอ้คนไม่มีครึ่งหนึ่งไปจ่ายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้บัตรนี้ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า กำลังซื้อในประเทศพังระนาดหมดเพราะ รัฐบาลที่นำโดยประยุทธ์จันทร์โอชานี่ยังไม่รวมความเสียหายจากการที่ล็อกดาวน์ประเทศ ตอนโควิดนะครับท่านผู้ชม เมื่อเดือนสิงหากันยาปีที่แล้ว ซึ่ง ตอนนั้นน่ะ มาคลำหาวัคซีนกันอยู่ยังไม่ได้วัคซีนจนคนตายไป สองสาม หมื่น นี่คือความบกพร่องของรัฐบาลชุดนี้ ที่ออกมาบอกประชาชนมันตัวเลขเพ้อฝันทั้งนั้นครับ มันเพ้อฝันทั้งนั้นเอาความจริงสิครับเดี๋ยวผมจะเล่าความจริงให้ฟัง นะไปเปรียบเทียบกับประเทศที่เขา เขาเนี่ย เจริญ และแซงหน้าเรา สอง ยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วอยู่ไหนไม่รู้เวียดนาม อยู่ไหนไม่รู้เวลานี้มันแซงหน้าเราไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เวียดนามเนี่ยวันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง ที่เขามีผู้นำที่มีศักยภาพ แต่ถ้ายังปล่อยประยุทธ์ต่อไปอีกสองปีสี่ปีแปดปีเนี่ย มันเจ๊งบงกว่านี้ครับ ผมจะเทียบความเจริญให้ฟัง ระหว่างนายกไทยกับนายกเวียดนาม ประเทศไทยเนี่ยมีคนประมาณเกือบเจ็ดสิบล้าน ประเทศเวียดนามมีเก้าสิบเก้าล้าน และก็ ขนาดเศรษฐกิจ ประเทศไทยสิบแปดล้านล้านบาท เวียดนามสิบสองล้านล้านบาทนี่คือขนาดเศรษฐกิจ เขายังน้อยกว่าเรา การเติบโตของ จี ดี พี ของไทยวันนี้อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำเตี้ยราดดินครับ ในขณะที่เวียดนามมันขึ้นไป เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านฟังให้ดีนะครับของเรา สองจุดสอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันโตไปขนาดนี้ มูลค่าการส่งออกท่านฟัง ฟังชัดๆแล้วไปไล่ประยุทธ์กัน มูลค่าการส่งออก เก้าจุดห้า ล้านบาท นี่ของไทย ส่วนของเวียดนามเนี่ย สิบสี่จุดสี่ ล้านบาท มันมากกว่าเรา กี่เปอร์เซ็นต์ ของไทย เก้าจุดห้า ล้านของเขา สิบสี่จุดห้า ไอ้ สิบสี่จุดสี่ ล้าน นี่คือการส่งออก ที่ผ่านมา ค่าแรงขั้นต่ำ ของเราสามร้อยสิบสามถึงสามร้อยสามสิบหกบาทต่อวัน ของเวียดนามแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทต่อวันน้อยกว่าเรา คนมันถึงแห่ไปเวียดนามไงค่าแรงมันถูกไง ค่าแรงมันถูกแต่อาหารการกินเขาก็ไม่แพงเขาควบคุมได้หมด อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยหมูกิโลเท่าไหร่ ซื้อสี่กิโลใช้เงินไม่ถึงสองร้อยบาทของเราสี่กิโลใช้เงินเก้าร้อยบาทเกือบพันบาท คือเขาควบคุมสินค้า บริโภคที่สำคัญที่คนต้องกินต้องอยู่เนี่ยนะครับ ฉะนั้นค่าแรงขั้นต่ำเขาเนี่ยเขารับได้เขาอยู่ได้ เพราะของเขาไม่แพงเพราะรัฐบาล เขาสามารถจัดการเรื่องนี้เขาไม่ต้องมานั่งเกรงใจเจ้าสัว ไม่ต้องมานั่งเกรงใจเจ้าสัว เจ้าสัวขึ้นเอ้าขึ้นเล่นละครเล่นลิเกกัน นี่คือรายการเกรงใจเจ้าสัวแต่เขานี่ทำตรงไปตรงมาไม่ใช่เขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เราเป็นประเทศประชาธิปไตย จะเป็นการปกครองแบบไหนเอาซะอย่างไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างทุกวันนี้ ส่วนบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดเนี่ยปตท.ของไทยเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ของเวียดนามเนี่ย บริษัทพลังงานเขาแค่ ศูนย์จุดหก ล้านล้านบาท เขาไม่เอาเปรียบประชาชนไง เขาไม่เอาเปรียบประชาชนเขาเอาเท่าที่ได้แต่ของเรานี่โตเอาโตเอาเพราะ มันกินจากประชาชน มันกินจากประชาชนโดยไม่ลดหย่อนค่าพลังงาน บ่อน้ำมันก็ของไทยไอ้นี่ก็ของไทยหลุม แก๊สก็อยู่ในอ่าวไทยทั้งนั้นแต่เอาไปแปรรูปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวันอาทิตย์ ไอ้ธุรกิจพลังงานพวกนี้นะครับเมืองไทยมันถึงมันถึงโตไง โตถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านนะ ของเวียดนามเขาแค่ ศูนย์จุดหก ล้านล้านเท่านั้นเอง เพราะเขาไม่เอากำไรนะครับ เขาไม่ได้แปรรูปให้คนต่างชาติเข้ามากินเหมือนกับในเมืองไทยให้เจ้าสัวให้คนมีตังเข้ามาซื้อหุ้นนี่คือการแปรรูปที่ผมบอก เศรษฐีไทยรวยจริง คุณสารัตรวยจริงไม่ใช่อิจฉา มีเงินมากมายเพราะทำธุรกิจพลังงาน แต่นักธุรกิจเวียดนามเนี่ย เขารวยน้อยกว่าเรา คุณสารัตมีเงินถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาททรัพย์สินนะ เงินและทรัพย์สิน สี่แสนกว่าล้านของเวียดนามเขามีแสนกว่าล้าน เขาก็อยู่ได้เขาถือว่าเขาใส่โลงไปไม่ได้เขาตายเขาใส่โลงไปไม่ได้ มูลค่าการลงทุนมาดูมูลค่าการลงทุน มูลค่าการลงทุน ของไทย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท แล้วไปดูเวียดนาม ของเราแสนเจ็ด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นของเวียดนาม สามแสนเก้าพัน กว่าล้านบาท มากกว่าของเราครึ่งหนึ่ง เอฟ ดี ไอ การลงทุนที่คนแห่เขาไปลงทุนลงทุนลงทุนผมฟังตัวเลขแล้วผมก็ตกใจ ก็เลยไปค้นตัวเลขพวกนี้ เอามาพูดมันให้ชัดๆครับท่านผู้ชม เอามาพูดกันให้ชัดๆเลย เราจะได้รู้ว่านายกของเราบริหารประเทศแบบยังไงมันถึงเจ๊งบงขนาดนี้ครับ ฉะนั้นเหตุการณ์วันนี้เราก็มาตามดูกัน ว่าการประชุมจะสุมหัวเพื่อบีบตู่คว่ำงบหกสองแล้วไปสู่การยุบสภาหรือไปสู่การลาออก เราดูพร้อมๆกันผมไม่อาจตรัสรู้ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม เหนื่อยกับบ้านเมืองนะครับเอาเรื่องนี้ เบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนเนี่ย ก็จากตำราการแพทย์บูรณาการนะครับ จากการแพทย์บูรณาการเนี่ย เขาบอกว่าอย่างนี้ มันสามารถควบคุมไขมันคอเลสเตอรอลได้ดี อย.ประเทศฝรั่งเศสอนุญาตให้อ้างอิงว่าสามารถควบคุมไขมันคอเลสเตอรอลได้ ในกรณีที่กินอาหารสมดุลไม่มีไขมันอิ่มตัวมากเกินไปและออกกำลังกายร่วมด้วย ประเทศสวีเดน รับรองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประเทศอังกฤษรับรองอย.นะครับของอังกฤษเขารับรองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในสวีเดนให้รวมถึงความสามารถลดน้ำตาลในเบาหวานได้ด้วย ในประเทศไทยอย.ประเทศไทยก็รับรองมาเป็นสิบปีแล้วครับ สบายใจได้ สบายใจได้ ในหนังสือการแพทย์บูรณาการซึ่งนำทีมเขียนโดยนายแพทย์นิวัฒน์ สิตลักษณ์บอกว่า บอกว่า กระทรวงสาธารณสุขอเมริกาให้ได้พิมพ์เผยแพร่ความหมายของระบบภูมิต้านทาน และกลไกการทำงานที่ซับซ้อนว่ามีประโยชน์ต่อระบบภูมิคุ้มกันอย่างไร คือในโรคที่ติดเชื้อทั้งหลายเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสราปรสิตเมื่อร่างกายได้รับเชื้อ ภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวจะระดมพลออกมาต่อต้านและปราบปราม อย่างเช่นเชื้อมะเร็งร้ายมันก็ปราบปราม มันเข้าไปเกาะปลาที่เชื้อมะเร็งและเกาะติดเลยครับ ให้เซลล์มะเร็งมันฝ่อไปทีละนิดละนิดนี่เบต้ากลูแคนนี่ตามตำรานะครับผมอ่านตามตำรา นะตำราหลายเล่มชอบศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังมันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ หลายท่านก็เป็นสมาชิกก็สั่งซื้อคอมเมนต์มา หลายท่านนะครับคอมเมนต์มาว่ารับประทานแล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะผมก็ มีมารยาทพอนะครับที่เราเอามาแม่เอามาเล่าให้ฟังแต่อยากจะบอกว่าเบต้าวัน เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย เบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ผมขายมาเกือบสิบปีแล้ว นะ แล้วก็สั่ง ยีสต์ที่สกัดจากขนมปังอย่างชนิดเข้มข้น เกรด เอ ครับสั่งเข้ามาบรรจุแคปซูลในนี้โดยโรงงาน จี เอ็ม พี สบายใจได้และโปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิมครับซื้อสี่แถมหนึ่งซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเอาวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ติดตามข่าวการเมืองกันว่ามันจะออกซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังยังไงแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ